สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันที่จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่คนไทยงงสับสนกันอยู่นะครับ เกี่ยวกับ แปด ปีนะครับ ของ นายกตู่นั่นเองนะครับ เราอธิบายกันไม่ได้ สื่อทั้งหลายก็งงกันหมด ประชาชนฟังก็มึนไปนะฮะ จริงๆแล้วมันมีหลักวิชาที่ถูกนะฮะสามารถอธิบายได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ทุกคน ฟังผมอธิบายแล้วจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งจะไม่ไปถามสื่อไม่ไปฟังอาจงอาจารย์ที่ไหนอีกแล้วนะฮะ มันมีหลักของมันนะฮะแต่เราไม่รู้กันเองอะนะ ท่านดูหลักที่ผมจะให้เนี้ยท่านจะเข้าใจง่ายเลยครับใช้คำว่าแจ่มแจ้งเลยนะครับ นะเอาละเรามาดูกันว่า เออประเทศไทยทำไมจึง จึงมาติดกับดักติดวังวนติดเสียเวลา นะแล้วต้องมารอให้ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ คอยตัดสิน จริงๆเรื่องนี้ ไม่ต้องถึงศาลรัฐธรรมนูญหรอกครับนะ ไม่ต้องหรอกครับถ้าเผื่อเรามีหลักวิชาที่ถูกนะฮะ แต่นี่ประเทศไทยไม่ไม่ได้บอกไม่ได้สอนประชาชนให้รู้หลักวิชาที่ถูกนะครับ แล้วพวก อาจารย์อาจารย์หรือพวก อะไรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะไอ้หลักอันเนี้ยใช้คำว่าไม่รู้ รู้แต่แบบ ไม่แจ่มแจ้งอ่ะไม่เคลียร์แต่ถ้าฟังผมนี่เคลียร์เลยจับหลักจับประเด็นได้ง่ายแล้วประชาชนจะจะจับได้ง่ายฮะจับ เอามาดูกันว่ามันง่ายอย่างไรนะ ให้นึกถึง ท่านมีคันเกียร์โยกแล้วกันนะ เอิญผมไม่มีปากกาเจอใบไม้ก็เลยนำมาใช้ประโยชน์ซะก่อนที่มันจะกลายเป็นปุ๋ย <laughs> เอาใบไม้มาใช้ประโยชน์เป็นแทนปากกานะฮะ อ่าอย่างที่ผมอธิบายนั่นแหละครับ มันมีคันโยกอยู่อยู่สามจุดนั่นเองจุดกลางจุดบนจุดล่างนะฮะ เรามีหน้าที่โยกว่าจะเอาอันบนหรือให้อยู่ตรงกลางหรือให้อยู่ล่างนะครับจำไว้นะครับเรามีหน้าที่นะฮะ เสร็จแล้วตรงกลางนี่คืออะไรตรงกลางก็คือ norm ฮะคือ normal คือปกตินั่นเองนะอันนี้คือเส้นปกติที่มันจะต้องเดินไปนะครับ ทีนี้เส้นปกตินี่เป็นยังไง โดยปกติผมจะทำเป็นข้อๆเป็นปล้องๆหมายว่าแต่ละปล้องเนี่ย นะก็หมายถึงมันมีระยะเวลา เดินไปถึงสี่ปีก็หนึ่งสมัยแล้วก็จัดเลือกตั้งทีสี่ปีหนึ่งสมัยจัดเลือกตั้งทีอย่างเงี้ยนะ แต่คราวนี้ณปัจจุบันนี้เราอยู่ตรงนี้ เรามาได้ครึ่งทางแล้วแล้วก็มีวงกลมกาไว้ว่าเอ้ย มันมีเหตุฉุกเฉินจำเป็นนะเนี่ยเหตุพิเศษจำเป็นเกิดขึ้น ว่าเราจะไปเอารัฐบาลแบบนี้หรือรัฐบาลแบบนี้หรือจะไปต่ออ่ามันก็มีอยู่แค่นี้แค่แค่นี้เองนะจำไว้นะฮะ มันมีโยกได้สามอันมีจุดที่ท่านเลือกแต่ว่าจุดที่ท่านต้องอยู่ตลอดการตลอดไปคือจุดตรงกลางก็คือ normal ปกตินั่นเองแต่เมื่อไหร่มีปัญหาอย่างเช่นประเทศไทยตอนนี้อยู่ๆมาพอสหยุด หยุดปุ๊บเนี่ย มันจะมีสองทางเลือกหนึ่งเอ๊ะจะเป็นรัฐบาล ใช้รัฐบาลรักษาการหรือจะใช้รัฐบาลเฉพาะการอ่าเนี้ย นะฮะ ช่วงที่พอดอยู่นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่นะรัฐบาลตู่รัฐบาลตู่ไม่ได้ทำแล้วก็กลายเป็นรัฐบาลรักษาการโดยอัตโนมัตินะฮะ ก็เรียก caretaker นะ แต่ถ้าเผื่อว่าโยกมาข้างบนเราจะได้รัฐบาลเฉพาะการ แล้วจะเกิด norm ใหม่ อ่าบรรทัดฐานใหม่ระบบระบอบใหม่การปกครองใหม่อะไรใหม่เนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยให้ประชาชนรู้อันนี้ก่อนนะครับรู้กลไกก่อนว่า ไอ้ตัวรัฐบาลเนี่ยมันมีอยู่ สามสถานะเท่านั้นเอง สถานะปกติก็คือตรงกลางทุกๆสี่ปีทำไมต้องเปลี่ยนรัฐบาลจัดเลือกตั้งทุกสี่ปีจัดรัฐบาลเลือกตั้งทุกสี่ปีแล้วก็เป็นเช่นนี้แต่ว่าประเทศไทยมันเขียนรัฐธรรมนูญผิด ใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภท ทำให้เกิดความขัดแย้งมันจึงอยู่ไม่ครบสี่ปีส่วนมากจะ อยู่ไม่ครบอ่ะส่วนมากอยู่ไม่ครบมันจึง เป็นประเทศผิดเพี้ยนอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจกันเพราะว่ามีความรู้หลักวิชาจึง แยกถูกแยกผิดไม่เป็น คือปัญหา ไม่ได้แยกไม่เป็น เช่นปัญหาแปดปีของนายกตู่แยกไม่เป็นผมจะมาแยกให้ดูก่อนก่อนที่จะแยกเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าโดยปกติรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีสี่ปีใช่ไหมครับมันคืออันกลางคือเป็น normal ปกตินะสี่ปีสี่ปีก็เปลี่ยนรัฐบาลทีแต่ประเทศไทยมันอยู่ไม่ครบสี่ปีหรอกมันมันมันมีเหตุการณ์ สะดุดกันแต่ว่าให้รู้ว่ามาตรฐานคือสี่ปีสี่ปีผมก็ทำเป็นปล้องให้เนี่ยนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ครบสี่ปีมันติดขัดกันอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะฮะ เอาละ ก็มาดู แล้วกันว่า ขณะนี้ เอาตั้งแต่เริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้สมมติเรา เราอยู่เป็นอยู่อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ คือประเทศไทยเขียนรัฐธรรมนูญผิด นะ ผมจะบอกเลยเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดประเภทประเภทที่ถูกประเทศไทยไม่เอามาใช้ นะถ้าเอามาใช้มันจะไม่มีปัญหาอย่างนี้หรอกเพราะเราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภท มันจึงผิด แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญกันไม่ถูก ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แต่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยมันเลยกลายเป็นประชาธิปไตยปลอมไงฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆมันก็คือ เชื้อเผด็จการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นประเทศไทยมันจึงเป็นเผด็จการทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ในเมื่อเป็นเผด็จการห้าสิบ แล้วก็เป็นประชาธิปไตยปลอมนะไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงนะถ้าเป็นประชาธิปไตยจริง เผด็จการก็จะมีแค่ห้าสิบแต่เนื่องจากเป็นประชาธิปไตยปลอมไงมันก็เลย ประชาธิปไตยปลอมก็คือเผด็จการมันก็คือเผด็จการเต็มร้อยนั่นเองอันนี้ขอให้รู้ไว้ก่อนว่าประเทศไทยเป็นเผด็จการเต็มร้อยเลยฮะแต่ว่า ไอ้ห้าสิบเขาไม่โชว์ตัวเขาจะบอกเขาเป็นประชาธิปไตยนี่ไงที่สื่อมักจะพูดว่าเอ้ยเราเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบนะเนี่ยทำไมไม่พูดบ้างว่าเราเป็นประเทศเผด็จการครึ่งใบพูดสิพูดประชาชนก็จะได้ ไม่ถูกหลงทางเขาจะได้รู้ว่าอ้าวยังไม่เสร็จเลยยังไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นครึ่งใบละโอ้ครึ่งใบฉันไม่เอานะเออก็จะได้แก้ไขกันฉะนั้นอันนี้ปล่อยให้มันทะเลอะทะล่าไหลกันมามันก็เลยนี่ไงทุกๆสี่ปี ไหลมานะฮะอ่ะเราก็ดูนะรัฐบาลปกติคือนอมนี่คือปกตินะฮะผมทำให้ดูอันนี้ อันนี้คือเป็นปัญหาที่ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะครับเราเป็นเผด็จการอย่างที่ผมอธิบายเนี่ย เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจริงเราไม่ได้ทำตามหลักวิชาธิปไตยประชาธิปไตยเลย เราเป็นเผด็จการมันจึงเป็นเผด็จการห้าสิบประชาธิปไตยปลอมห้าสิบรวมกันแล้วมันคือเผด็จการนั่นเองแต่ตัวเผด็จการมันไม่บอกเราเป็นประชาธิปไตยมันก็บอกเป็นมันก็มาหลอกเรานี่ไงมาสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้ดูอ่ะแต่ทั้งที่ไม่ประเทศนี้ไม่เคยมี never and ever และ forever ต่อไปไม่เคยมีประชาธิปไตยจริงๆเกิดขึ้นเลยแต่สร้างอนุสาวรีย์ว่าเป็นประชาธิปไตย แล้วสร้างก็ผิดด้วยนะฮะ อนุสาวรีย์จริงๆมันคืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญนะครับไปดูใกล้ๆแล้วเห็นรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็ตายมาจริงๆ <laughs> มันสร้างอนุสาวรีย์อ่ะรัฐธรรมนูญตายจริงฉบับยี่สิบก็ไม่รอดตายเหมือนกันนะและกำลังทำท่าจะไม่รอดอยู่เนี่ยนะเข้าใจผมแล้วนะชัดเจนเริ่มแจ่มแจ้งแล้วใช่ไหมเอาละคราวนี้มาดูไอ้นอปกติของประเทศไทยที่เป็นกันมาเนี่ยนะครับ มันมาปกติเสร็จแล้วมันมีสะดุดผมจะมามาเอาตอนสุดท้ายแล้วกัน นะสมัยรัฐบาลปูเนี่ย สมัยรัฐบาลปูเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลปกตินะครับนะหมดหมดเป็นรัฐบาลรักษาการ ซี จี ก็คือ Caretaker Government นั่นเองนะครับ นะเป็นรัฐบาลรักษาการ ซึ่งรัฐบาลรักษาการนั้นมีค่าลบ ถ้ารัฐรัฐบาลเฉพาะการจะมีค่าบวกจากประชาชน ท่านจะมีคันโยกอยู่สองอันนั่นเอง แต่ตอนนี้ท่านโยกมาไว้ตำแหน่งกลางอ่าการโยกก็ของประชาชนคือไปเลือก รับรัฐธรรมนูญปีหกสิบไงอ้าวประกาศใช้นี่คือนอมของปีหกสิบนะอ่ามันมามัน มันมันเริ่มตรงนี้ปีหกสิบมันเริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้ไอ้นี่มันปีก่อนหน้านี้ปีห้าสิบมาแต่มันก็ไม่ไม่ใช่ มันก็ถูกฉีกตรงเนี้ยอ่ะ อ่ะถูกฉีกตรงนี้ เอาเอาตัวรัฐบาลปูอยู่ในห้าสิบเนี่ยมามา แต่พอสะดุดปุ๊บกลายเป็นรัฐบาลรักษาการ ทีนี้รัฐบาลปูก็ออกโน่นออกนี่นะทำโน่นทำนี่ทำเป็นรัฐบาลปกติทำเป็นนอมอ่ะ มันไอ้กปสก็ดิ้นนี่ครับ <laughs> ก็อยากจะมาไม่ได้มาอย่างเงี้ย จริงๆก็คือรัฐบาลรักษาการทำอะไรไม่ได้ต้องรอรัฐบาลใหม่มา ทีนี้ไอ้ตัวใหม่จะมากปสจะมาก็มาไม่ได้ทางปูก็ไม่ไปก็จะเกิดความร้อนขัดแย้งกัน ทหารก็ต้องมาเลยครับมันเรื่องปกติของทหารไปเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีว่าทหารทำไมทหารต้องมาโดยที่ทหารปกติก็ไม่อยากมาหรอกแต่ต้องมาก็เพราะว่ามันขัดแย้งกันนี่ไง ก็เพราะประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้มันตั้งมาผิดนี่ไงมันเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบมันเป็นเผด็จการครึ่งใบอ่ะแต่ถ้าคนเข้าใจเข้าใจว่าเป็นเป็นประชาธิปไตยเต็มร้อย เนี่ยมันเข้าใจผิดกันทั้งประเทศนะครับประเทศไทยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยนะครับ เราเป็นเผด็จการครึ่งหนึ่งแล้วก็ จริงๆคือเต็มเราเป็นเผด็จการเต็มร้อยนี่แหละแต่ว่าจัดรูปแบบจัดอะไรให้หลอกประชาชนตบตาประชาชนครึ่งนึงอ่ะมันจึงเป็นประชาธิปไตยปลอมรวมทั้งอนุสาวรีย์ด้วย รวมทั้งรัฐธรรมนูญด้วยมันเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงของแท้ยังไม่ถูกหลักวิชาเลย นะมันจึงเกิดเหตุอย่างนี้ทำให้รัฐบาลปูก็ต้อง เป็นแล้วเป็น caretaker ไปเลยเมื่อเป็น caretaker นะ แล้วจะเกิดแล้วก็แทนที่รัฐบาลใหม่จะมาเป็นปกติมาสวมรอยเป็นปกติอ้าวไม่เกิดกปสไม่ได้เป็นรัฐบาลปกติต่อจากปู ทหารมาเบรกนะมาเบรกก็เพราะมันจะเกิดความร้อนไงทหารจึงต้องมาไงเพราะมันผิดหลักมันเลยเกิดความร้อนเพราะมา รัฐรัฐบาลตู่ก็ต้องมาเมื่อรัฐบาลตู่มาปุ๊บรัฐบาลตู่ก็เป็น provisional นี่ฮะรัฐบาลตู่ไม่ใช่รัฐบาลปกตินะครับเป็น provisional นะครับ provisional นี่ก็คือรัฐบาลเฉพาะการ provisional นะ government อันนี้รัฐบาล caretaker government ไม่มีดุลอำนาจมีค่าลบ อำนาจที่มีอยู่ถูกลบหมด เป็นศูนย์ไม่มี ก็ caretaker เขาให้ดูแลเฉยให้เฝ้าระวัง เหมือนภารโรงอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้บริหารโรงเรียนไม่ได้บริหารองค์กรมีหน้าที่อำนวยความสะดวกคนในนั้น <laughs> นะ นั่นแหละคือหน้าที่ของรัฐบาลไม่มีดุลอำนาจใดๆสร้างอะไรได้เลยก็เรียก caretaker government นี่คือรัฐบาลรักษาการ มีค่าลบคือลบหมดไม่มีอำนาจเลย คือเหมือนรัฐบาลปู่เนี่ยจะต้องเป็นรักเป็น caretaker ลบหมดแต่รัฐบาลไปออกโน่นออกนี่ลักไก่ออกโน่นออกนี่ทำโน่นทำนี่เหมือนรัฐบาลปกติไอ้กปสมันก็ดิ้นดิครับ <laughs> เพราะเขาจะจะเป็นรัฐบาลต่อตรงเนี้ย ว่าพอเขาไม่ได้ต่อทหารมามาที่นี่รัฐบาลตู่มาเพราะมันเกิดความร้อนไงขัดแย้งกันจะไปสู่สงครามกลางเมือง เมื่อจะสู่สงครามกลางเมืองรัฐทหารต้องมาเป็นเรื่องปกติการที่ทหารมาทำรัฐประหารในเรื่องปกตินะครับท่านเข้าใจผิดกันเองเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่าทำไมมันจึงถูก นะ การมาทำรัฐประหารนั้นถูกแต่การอยู่ต่อน่าผิดนะแล้วทีนี้ทหารมาก็ติดอำนาจแล้วก็ จึงผิดนะเอาละอันนั้นอันเดี๋ยวไปอธิบายที จะอธิบายให้เห็นว่า รัฐบาลมีอยู่สามประเภทเท่านั้นนะครับประชาชนก็มีที่เกียร์ให้โยกเนี่ย นะเกียร์ว่างเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะมีอยู่สามประเภทนั่นเองรัฐบาลนะฮะในโลกนี้นะครับต้องบอกว่าในโลกนี้มีสามประเภทนี้เท่านั้น ก็คือคุณอยู่ตรงกลางแล้วมันก็ต้องมีบวกกับลบใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้มันต้องตรงกลางไอ้ normal เนี่ยหรือศูนย์หรือปกติเนี่ยมันต้องตรงกลาง เมื่อคุณได้ค่าบวกคุณก็ไปอยู่ข้างบนเมื่อคุณได้ค่าลบคุณก็ต้องลงมาข้างล่าง รัฐบาลมีสามประเภทเท่านั้นประเภทปกติคืออย่างนี้ ถ้าประเภทปกติมันสะดุดมีปัญหาอะไรมันก็จะ ก็จะลงมาเป็นรัฐบาลรักษาการเหมือนจะอย่างเหมือนอย่างยุบสภาเลือกตั้งอ่ะก็มาเป็นรัฐบาลรักษาการเท่านั้นเองแค่เดือนครึ่งเขาก็จะจัดเลือกตั้งแล้วเมื่อจัดเลือกตั้งก็กลับไปเป็นนอมปกติถ้าก็ จากเกียร์ถอยหลังก็จะกลับมาเกียร์ปกติถ้าก็เดินไปปกติมันก็ทุกสี่ปีก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมทำไว้ให้ล่วงหน้าเลยเข้าใจยังไงเข้าใจนี้ให้ถูกต้องนะนอมปกติรัฐบาลปกติทุกสี่ปี ส่วนรัฐบาลประเทศไทยมันอยู่ไม่ครบสี่ปีก็เป็นเรื่องของการนี่ไง มันเป็นประชาธิปไตยปลอมครึ่งหนึ่งเผด็จการครึ่งหนึ่งนี่แหละมันจึงทำให้อยู่ไม่ครบ อ่าแต่หลักต้องอยู่ครบเมื่ออยู่ครบแล้วนี่ หรือมันมีปัญหาอะไรสะดุดก็จะกลายเป็นรัฐบาลรักษาการ หรือยุบสภาหรือจัดไม่ยุบสภาจัดให้เลือกตั้งหมดวาระก็ต้องเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ดีนี่คือเรื่องปกติกูต้องโยกลงมาเกียร์อย่างนี้อยู่ธรรมดาไม่เดินหน้า แต่ถ้าคุณโยกไปข้างบนปุ๊บคุณจะได้รัฐบาลเฉพาะกาลนี่อันนี้แหละครับสำคัญมากอันนี้แหละคือสิ่งเนรมิตใหม่อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการใฝ่ฝันอยากจะได้ รัฐบาลรักษาการมีหน้าที่เปลี่ยนถ่ายนะฮะมีหน้าที่เปลี่ยนถ่ายและมีอำนาจสามดุลได้ค่าบวกคือปกติรัฐบาลอยู่ตรงกลางมีดุลเดียวคือบริหารส่วนนิติกับตุลาการไม่มีไม่ได้แต่พอคุณโยกมาใช้บริการรัฐบาลเฉพาะกาลปุ๊บรัฐบาลเฉพาะกาลจะได้อีกสองดุลกลายเป็นสามดุลเลยเมื่อเป็นสามดุลก็เท่ากับรัฐาธิปัตย์เป็นอำนาจสูงสุด อ่าเป็นอำนาจสูงสุดเลยอันนี้ได้สามดุลครบถ้วน ออกมติของ มติของรัฐบาลเฉพาะกาลเมื่อไหร่ก็โอ้โห ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรอศาลตัดสินไม่ต้องไปรอสภานิติบัญญัติยกมือไม่ต้อง แค่เป็นมติของที่ประชุมนะของรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นคือคำสั่งเด็ดขาดรัฐาธิปัตย์ก็เหมือนกับทหารมาทำ รัฐประหารนั่นแหละแล้วเป็นคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารนั่นแหละก็มีอำนาจเด็ดขาดนั่นแหละครับนั่นก็คือรัฐบาลตู่ที่เป็นอยู่ตรงนี้นี่นี่ไง จากจากรัฐบาลปูเป็นรัฐบาลรักษาการ ถ้ากลับมาเป็นปกติโยกมาที่เป็นปกติกปสก็ได้ไปนะ หรือจัดเลือกตั้งใหม่ใครก็ได้มาเป็นกปสไม่ได้เป็นเป็นเป็นกลุ่มนั้นแต่ว่าถ้ารัฐบาลปูกลับมาเอาจัดเลือกตั้งก็เป็นรัฐบาลปกติไปเงี้ยก็เลยจัดเลือกตั้งไปสิเออแต่นี่ มันเกิดความร้อนไงพอเกิดความร้อนรัฐบาลไอ้ทหารก็เลยมาเบรกพอเบรกปุ๊บทหารก็อยู่มาอีกหนึ่งสมัยอ่ะหนึ่งสมัยแต่ห้าเจ็ด แล้วจึงมาออกเป็นจัดเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลตู่เพิ่งมาจัดเลือกตั้งได้สองปีก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญเบรกตอนนี้อยู่ทุกวี่ทุกวันในถูกเบรกอยู่เนี่ยเมื่อเบรกแล้วเนี่ยมันมีสองทางเลือกอะนะคุณจะเอานี้คุณจะโยกมานี้แต่ตอนนี้พอเบรกปุ๊บเขาก็โยกลงมานี่เลย มันเป็นเรื่องปกติแม้แต่เลือกตั้งเขาก็โยกลงมานี่เป็นรักษาการก่อน รักษาก่อนว่าเอ๊ะจะเอาอันไหนแบบไหนดีจะเอาเป็นปกติไหมกลับไปที่คุณก็โยกไปที่ปกติดีครับแต่ถ้าคุณไม่ปกติคุณก็โยกสองทีตึงบึ้งผ่านไปเลย นะเข้าเกียร์เดินหน้าเลยนี่ไปเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล เพราะรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลเบ็ดเสร็จเขาให้อำนาจครบถ้วนเลยเพื่อที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรขวางหน้าได้ อะไรที่เป็นคำสั่งมันเป็นเหมือนคำสั่งคณะปฏิวัติอะไม่มีใครมาเบรกมาหยุดได้เลยมันเป็นคำสั่งสูงสุดเช่นเดียวกับรัฐาธิปัตย์นั่นเอง ดังนั้นจึงทะลุทะลวงแก้ปัญหาประเทศได้หมดจบสิ้น แล้วถ้าเผื่อว่ายังแก้ไม่จบไม่ยังค้างคายังเอาไม่อยู่นะยังมีอุปสรรคยังมีการต่อต้านอีก ที่นี่ก็อยู่ยาวไปรัฐบาลและเฉพาะกาลนี่ไม่มีอายุนะฮะอยู่ยาวจนกว่าภารกิจเฉพาะกิจที่ทำมันสำเร็จ นะจึงจะ จึงจะสร้างนอมใหม่แล้วก็เลิกแล้วก็เกิดนอมใหม่ขึ้นนั่นไง จำไว้ว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอายุนะอยู่ได้ยาวตลอดนะจนกว่าภารกิจจะสำเร็จนะส่วนรัฐบาลเฉพาะกาลนี่มีอายุสั้นอยู่แค่ชั่วคราวนะแค่ชั่วคราวนั่นเองนะครับหรือจะอยู่ยาวก็ได้นะอยู่แล้วแต่การเล่นเกมอ่ะเออยังไม่ยังไม่โยกมานอมยังไม่ขึ้นไปรัฐบาลการเอามันรักษาการไปเรื่อยอย่างนี้แหละ ก็เดี๋ยวรักไปสาไปเรื่อยเดี๋ยวก็ความร้อนก็ขึ้นมาเองอ่ะ <laughs> พอขึ้นมาทหารก็มาอีกแล้วทหารก็มาเบรกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ต้องไปโยกไปเลยเดินหน้าครับเกียร์เดินหน้ารัฐบาลเฉพาะกาล ซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลท่านจะจะไปเป็นประเภทไหนแบบไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลเฉพาะกาลจะเสนออะไรล่ะ ผมมีรัฐบาลเฉพาะกาลผมมีรายชื่อแล้วแล้วก็มีเส้นทางรถแมพสองผมเตรียมไว้ครับรถแมพสองผมก็เตรียมอะไรเตรียมนี่ฮะระบอบธรรมาธิปไตยท่านจะได้ระบอบใหม่ไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ใช่พนิษไม่ใช่คอมมิวนิสต์ไม่ใช่ เผด็จการนะ ก็เรียกว่า absolute humanity regime นะเป็น แปลเป็นภาษา อันนี้เป็นภาษาทางการนะก็เรียกว่าระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ก็คือประชาชนจะได้ สิทธิ์อันสมบูรณ์เลยนะครับของหลักมนุษยธรรมนะครับไม่ถูกละเมิดนะอันนี้แหละมันจะคุ้มครองประชาชนได้อย่างสมบูรณ์เลยต้องใช้ระบอบเนี้ย ระบบ absolute humanity regime หรือเรียกเป็นแนวทางพุทธก็คือ ระบอบธรรมาธิปไตยเนี่ยเพราะพระพุทธเจ้าให้การปกครองมาสามแนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยเราใช้กันอยู่โลกทั้งใบมันใช้อยู่สองอันนั้นเองแต่ธรรมาธิปไตยยังไม่มีใครเอามาใช้เพราะคนที่เอามาใช้ต้องรู้ความลับในการสร้างระบอบธรรมาธิปไตยและผมรู้ความลับผมจึงมาสร้างไงฮะผมรู้ความลับนะฮะผมรู้ผมเพราะคนที่จะสร้างระบอบขึ้นมาได้คุณต้องไปคิดระบบ อ่าระบบการปกครองนะซึ่งดีกว่าระบบที่โลกก็มีอยู่สามระบบ โลกมันใช้อยู่สามระบบอยู่ตอนนี้ก็คือระบบรัฐสภาระบบประธานาธิบดีและระบบกึ่งผสมซึ่งประเทศนั้นมีทั้ง ไอ้ประธานาธิบดีและนายกอยู่ในประเทศเดียวกันนะ เนี่ยท่านต้องคิดระบบนะผมคิดแล้วดีกว่าไอ้สามระบบที่โลกมีอยู่ผมมีระบบสี่ฐานอำนาจดีกว่าไอ้สามระบบที่โลกใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ ผมจึงมาประกาศเนี่ยนอกจากมีระบบการปกครองคุณต้องมีระบบการค้าอีกเพราะว่าระบอบมันจะอยู่ยั่งยืนยงยาวนานคุณต้องมีระบบการค้า ผมคิดระบบการค้าแล้วแล้วจะเป็นระบบการค้าที่มาแทนระบบทุนนิยม นะฮะซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าตอนนี้ทุนนิยมมันครอบโลกอยู่แล้วมันก่อสงครามมันอยู่มันกำลังเล่นเกมกัน เล่นเกมการเงินเล่นเกมกันอยู่ในเนี้ยแต่ผมจะมาเปิด ระบบการค้าใหม่ ซึ่งเป็นโลกการค้าแนวทางพุทธอ่ะ เพราะเราเป็นประเทศพุทธนี่ครับระบอบแล้วก็ใช้ระบบธรรมธิปไตยเป็นของพุทธเป็นแนวทางการปกครองธรรมธิปไตยที่พระพุทธเจ้าให้มา แล้วก็ให้ระบบไอ้ระบบไอ้ค้าขายกันมาด้วยเรียกว่า เศรษฐีพุทธนั่นเองใช้สูตรอุอากษะซึ่งเป็นเศรษฐีพุทธเป็นอย่างไรก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วกันนะเป็นเศรษฐีพุทธที่ไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดเหมือนทุนนิยมทุนนิยมผูกขาดเนี่ยแต่นี่ไม่ผูกขาดอันนี้กระจายนะเศรษฐีพุทธที่กระจายกระจายเป็นประชาชนทุกคนอะ มั่งคั่งด้วยกันนะ ไม่มีการผูกขาดนี่คือนอมใหม่ที่เกิดขึ้นจากอะไรรัฐบาลเฉพาะกาลดังนั้นประชาชน จะต้องเลือกเอารัฐบาลเฉพาะกาลครับนะอย่าโยกลงมา ไอ้รักษาการมันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ต้องมารักษาการทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นยุบสภาไม่ว่าจะครบเวลาเลือกตั้งไม่ว่าจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่มาทำให้รัฐบาลต้องหยุดลงก็ต้องมารักษาการทั้งนั้นเองเมื่อรักษาการแล้วรัฐบาลนั้นไม่มีอำนาจอะไร รออย่างเดียวรอจะเข้าเกียร์ว่างไอ้เกียร์กลางหรือไปเกียร์บนเนี่ยถ้าเกียร์กลางกลับมาที่เดิมถามว่าประเทศไทยจะยังอยู่ในระบบระบอบการปกครองเก่าไหม ผมว่าท่านเบื่อแล้วท่านไม่อยากไปเลือกตั้งแล้วเพราะเลือกไปมันก็เหมือนเดิมจะไปเลือกทำไมเนี่ยไอ้พวกโจรที่สุดทั้งหลายเลือกมามันก็เล่นเกมการเมืองเหมือนเดิมประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรทุกคนรู้แจ่มแจ้งผมก็เชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วทุกคนไม่อยากจะไปต่อแล้วตรงเนี้ยท่านต้องเลือกมาที่รัฐบาลเฉพาะกาล เพื่อ เป็นระบอบธรรมาธิปไตย นะแล้วก็เดินหน้าไปด้วยนอมใหม่อันนี้จะเป็นนอมใหม่นอมนี้ก็ไม่ใช้แล้วเห็นไหมท่านมานี่ก็ขึ้นเข้าเกียร์ปุ๊บ ขึ้นนี้มาเนี่ยเป็นนอมใหม่เลยเส้นนี้ไม่ได้ใช้แล้วนี่ที่ท่านไปเลือกตั้งทั้งหลายเลือกโจรที่สูตรรัฐธรรมนูญที่ท่านใช้มาเนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญปลอมนะ รัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่ก็ทิ้งนะไอ้นี่ห้าสิบมาถึงนี้สิ้นสุดรัฐบาลตู่ขึ้น หนึ่งสมัย การที่รัฐบาลตู่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเขาไม่นับนะครับเออเนี่ยที่ท่านงงกันอยู่เนี่ย เขาไม่นับ รัฐบาลเฉพาะไอ้พิเศษสองอันนี่รัฐบาลที่มีค่าบวกรัฐบาลค่าลบเขาไม่นับเพราะมันไม่มันไม่มันไม่ได้เป็นรัฐบาลปกติ ที่เขาไม่ให้อยู่แปดปีคือเขาไม่ให้อยู่ติดกันสองเนี่ยเนี่ยสองสมัยเนี่ยหนึ่งสมัยสองสมัยอยู่ติดกันอย่างเงี้ยแปดปีเงี้ยห้ามมาต่อสมัยที่สามจบแค่ติดอันสองอัน นี่คือความหมายในการที่เขาไม่ให้ ไอ้นายก ตู่อยู่แปดปีหรือนายกไหนก็แล้วในโลกเขาก็ให้อยู่แค่สองสมัยทั้งนั้น สองสมัยนะ ต้องเป็นรัฐบาลปกตินะฮะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งปกติเนี่ยนี่รัฐบาลปกติมาจากการเลือกตั้ง แต่รัฐบาลพิเศษอ่ะ นั้นมามันมาพิเศษมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ รัฐบาลอย่างนี้เขาไม่นับไอ้รัฐบาลอย่างนี้เขาไม่นับ ทีนี้คนไทยอ่ะไม่ไม่ชอบตู่ไม่อยากให้ตู่อยู่เลยก็เลยไปหยิบคำว่านายกรัฐมนตรีหยิบคำว่านายกรัฐมนตรีแล้วไปบวกกับนายกรัฐมนตรีไปทำตรงไหนก็เอามาบวกมารวมกันเพื่อทำให้มันได้เต็มแปดเต็มแปดเมื่อไหร่ก็บอกนี่ไงคุณเกินคุณครบแปดแล้วอย่ามาอีก นะไอ้ที่ตลกไอ้นี่ไปไม่ฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลย เขาจะสมมติว่าสมมติสมมติคุณทำงานมาแล้วเนี่ยสมมติตู่เคยมาอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยเราอยู่เนี่ยสมมติเนี่ย ซึ่งตอนนี้ตู่เป็นอันนี้นะไม่ใช่ปกตินะแต่ที่ผมยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่างเอาไม่ยกตู่ก็ได้เอาคนอื่นแหละ อ้าวที่เคยอยู่มาแล้วครบ เอา
ต้องเทคอนกรีต
เอา เอาทักษิณก็ได้เอาทักษิณเนี่ยที่คนรู้จักกันทักษิณเนี่ยเคยอยู่มาครบแล้วหนึ่งสมัยนะ แล้วท่านไปนับว่าไอ้นั่นสี่ปีแล้วท่านจะมาอีกทีก็ได้แค่สี่ปีนะจะต่อสองสมัยไม่ได้นะไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ ไอ้ที่เขาทักษิณอยู่มาแล้วหนึ่งสมัยนะ จบไปแล้วจบไปแล้วไม่ออกมานับเขาไม่นับ นะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ออกมานับ คนโง่ที่ขี้โกงอ่ะก็คืออยาก อยากให้มันไม่ไม่ต่อไงก็เอาของเก่าที่มันทำไปแล้วมาอยู่ต่อจริงๆไม่ใช่ ถ้าเขามาเริ่มใหม่นะ ก็สี่ปีแล้ว ต่ออีกคือต่อติดกันเนี่ยติดกันเลยนะต่อไปอีกสี่ได้ยังอยู่ที่แปดพูดง่ายทักษิณสามารถที่มันลงใหม่แล้วก็ ไปได้อีกแปดปีนี่คือเรื่องปกตินี่คือหลักประชาที่ถูก ไม่ใช่เป็นนับไอ้ที่เขาทำที่ไหนก็ไปเก็บมานับหมด ไอ้เนี่ยที่เรา ไปใช้คำไปเล่นคำนายกรัฐมนตรีไปเล่นคำนะพวกคุณไปเล่นคำสื่อทั้งหลายไปเล่นคำเอาจงอาจารย์ทั้งหลายไปเล่นคำนักวิชากงวิชาเกินทั้งหลายไปเล่นคำคำว่านายกรัฐมนตรี นะ เอาไปอยู่ตรงไหนเอามาเก็บมันรวมกันได้เพื่อให้มันได้แปดเพื่อเพื่อจะเบรกนายกไม่ให้ไปได้อย่างเงี้ยไอ้นี่ตลกไอ้นี่เป็นเรื่องมันก็จะผิดกันทั้งประเทศขอแจ้งให้ทราบด้วย แล้วเขาบอกชัดๆด้วยว่าคนแรงงานต้องมาอธิบายให้พวกอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายซึ่งไม่รู้แล้วหลักนี้ไม่มีในสอนในมหาวิทยาลัยทั้งสิ้น สอนโดยคนแรงงานนะหมอสรุปให้เพื่อท่านจะเห็นภาพชัดเจนว่า รัฐบาลมีแค่สามประเภทเท่านั้น ส่วนคำว่ารัฐบาลแห่งชาติกับรัฐบาล รัฐบาลพระราชทานนั้นน่ะไม่มีไม่มีไม่มีจริงในโลกใบนี้เออไม่มีจริงในโลกใบนี้ในโลกนี้มีจริงเพียงแค่รัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลรักษาการรัฐบาลนอมที่เป็นปกติ ของมาตรฐานที่ท่านสร้างขึ้นมาที่ท่านสร้างขึ้นมานั่นแหละท่านจะเอานอมแบบไหนก็ไปสร้างขึ้นสิ ก็มีรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วก็สร้างนอมขึ้นมาใหม่ท่านก็จะได้นอมใหม่อย่างเงี้ยเกิดไอ้นี่ทำไปไม่พอใจคุณก็รัฐบาลเฉพาะกาลเอาว่าโยกไปรัฐบาลเฉพาะกาลเอาสร้างนอมใหม่มองนอมที่สามขึ้นมามันก็เป็นนอมใหม่อย่างเงี้ยเข้าใจกันหรือยังแจ่มแจ้งไหมผมอธิบายเงี้ย น่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งนะ เออเนี่ยเราอยู่ใน norm ของปีห้าสิบ นะ ห้าสิบมาถึงนี้แล้วก็อยู่ใน norm หกสิบกำลังจะพุ่งไปเนี่ยนะ ไอ้ไอ้ norm norm ห้าสิบเนี่ยลงมาข้างล่างนี่ก็ได้นะแล้วก็ต่อขึ้นมานี่ก็ได้นะเออผมอาจจะผมเขียนผิดขออภัยตรงนี้จริงๆแล้วต้อง ต้องมาไอเนี่ยต้องลงมาข้างล่างเออเนี่ยใช่ใช่ไอ้นี่นะขออภัยด้วย เนี่ยท่านต้องเข้าใจ norm นี้ถูกแต่ละ norm ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยมันจะไปเซตยังไงไปสั่งกำหนดออกไงนะแต่ผม ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในรถแบบสองท่านเข้าไปดูเถอะเพราะรัฐบาลต่อไปเนี่ยมันเป็นตัวประชาชนปกครองตนเองไม่มีคณะรัฐบาลไม่มีเลือกตั้งเนี่ยตรงเนี้ยนอมเนี่ย ไม่มีเลือกตั้งนะฮะไม่มีคณะรัฐบาลทักษิณมาอีกมาไม่ได้ละใครก็มาอีกไม่มีไม่มีใครมาจูจบสิ้นจบยุคสมัยเลยไอ้คนที่ ถ้าท่านรู้จักที่เลือกตั้งเลือกตั้งท่านไม่ไปพึ่งพาพรรคการเมืองอีกแล้วมันไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐบาล ประชาชนปกครองกันเองปกครองได้อย่างไรถ้าไม่ดูในระบบสี่ฐานอำนาจผมนะและนี่คือระบอบธรรมาธิปไตยนะครับนี่คือระบอบธรรมาธิปไตย นะแจ้งให้ทราบ แล้วท่านจะต้องใช้รัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลจึงเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับไม่ต้องไปพึ่งพาส่งศาลเลย รัฐบาลเฉพาะกาลผมมีรายชื่อไว้ให้แล้วท่านใดมีรัฐบาลเฉพาะกาลจงภูมิใจเถอะท่านมีอำนาจสามดุลเกิดมาชาติหนึ่งโอกาสที่ท่านจะมีอำนาจสามดุลไม่มีหรอกครับถ้าท่านมาเลือกตั้งในนอมท่านก็มีแค่หนึ่งดุลเดียวเนี่ยแล้วก็ไปเถียงกันในรัฐสภา เถียงกันในรัฐสภาเพื่อจะโอ้โหถูก ถล่มถูกเขาถึงไม่ให้มาเล่นการเมืองเสียหายหมดเสียผู้เสียคนหมดก็อย่างที่เป็นอยู่ทุกวี่วันเนี่ย เป็นไงท่านเจ็บเจ็บแสบๆกันรู้จักดีแล้วใช่ไหมพวกสสทั้งหลายที่อยู่ในรัฐสภาเป็นไงโดนถล่มกันเละเทะ แต่ถ้าท่านมา นี่โยกมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนี่โอ้โหได้สามดุลไม่ต้องสนใจใครละออกคำสั่งสั่งเปลี่ยนประเทศได้ได้หมดเลย แต่ทีนี้รายชื่อที่ผมเรียก เชิญท่านมาเรียกว่าว่าที่ รัฐบาลเฉพาะกาลท่านใดที่สนใจจะเป็นรัฐบาลก็มาแสดงตัวแสดงตนนะเพื่อจะเป็นรัฐบาลตัวจริงได้สามดุลคราวนี้ก็ทำไปตามรถมาสองที่ผมออกแบบนะ นะทำไปตามรถมาสองที่ผมออกแบบนะครับ ท่านก็จะได้รัฐบาลถ้าจะได้นอมใหม่ออกมาไปตามที่ผมออกแบบก็จะได้กลายเป็นระบอบธรรมาธิปไตยที่ประชาชนทุกคนต้องการ แล้วประเทศอื่นประชาชนประเทศอื่นก็สนใจอยากจะมา ตามอย่างประเทศไทยเหมือนกันเขาจะเอาอย่างประเทศไทยเราจะเป็นต้นแบบของโลกจำไว้นี่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ นะ ที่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 นี่จะสร้างมาตรฐานใหม่เป็น super super มาตรฐาน super standard ผมใช้คำว่า super standard นะไม่ใช่ standard เฉยๆนะไอ้ standard เนี่ยเราจะไปเอาของฝรั่งฝรั่งเป็น standard ยึดฝรั่งเป็นหลัก นะเราเรียกว่านี่คือ standard แต่ตอนนี้ฝรั่งมันแย่หมดทั้งโลกแล้วนะมันแย่หมดแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปเอาฝรั่งฝรั่งแล้วคราวนี้ฝรั่งต้องมาตามเอเชียแล้วคราวนี้เราจะพังงานแล้วเพราะเราจะใช้หลักของศาสนาพุทธสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่สร้างระบอบใหม่สร้างการค้าใหม่เป็นของพุทธหมดดังนั้น เราจึงเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกผมจึงเรียกว่า super standard เพราะ standard ปกตินี่คือหมายถึงชาวตะวันตกยุโรปกับอเมริกานี่คือ standard ปกติ แต่เอเชียจะสร้าง super standard คราวนี้แหละ เราไปเหนือชั้นกว่าสูงกว่าคุณภาพ ดีกว่าพูดง่ายอัปเดตอะเราอัปเดตแล้วด้วยระบบระบอบใหม่จากรัฐบาลเฉพาะกาลที่ผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้นี่แหละครับอยู่ใน roadmap สองดังนั้นก็เชิญท่านทุกท่านเข้าเรียนรู้ roadmap สองของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นคนแรงงานต้องมานั่งอธิบาย อธิบายไอ้แปดปีที่คนไม่เข้าใจกันเนี่ย สื่อถามกันก็งงกันไม่รู้ตัดสินไปถามเขาก็เออเอออะอะ ไปถามเขาถามวิษณุก็เอออะถามวิชัยก็เออเออเออโออะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกครับไปถามกระทรวงอาจารย์ก็ วนกันอยู่งั้นอ่ะก็สรุปแล้วประเทศไทยวนอยู่ในอ่างสื่อก็งงสับสนไปหมด นั่นเพราะไม่เคารพหลักวิชา นั่นเอง จึงหลงทิศหลงทางกันไม่รู้เรื่องไปไม่ถูกจำเป็นที่จะต้อง พึ่งพาผู้รู้ผมมาอาสาเป็นผู้รู้นะ นะเพราะว่าเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยจึงมาประกาศให้ทุกๆคนเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยด้วยโดยการใช้บัตรประชาชน สมัครเข้ามานะครับนะท่านจะได้มีความมั่งคั่งสูงมั่งคั่งอย่างไรก็ดูรายละเอียดแล้วกันที่ผมทำไว้เอาละผมพูดมาอาจจะพูดเร็วอาจจะฟังไม่ทันก็ฟังซ้ำอีกทีนะ อ่า ฟังซ้ำซ้ำอีกทีผมอาจจะพูดเร็ววันนี้เพราะผมนั่งอยู่ตรงที่สาธารณคนมันเยอะทำให้เครียดเลยพูดเร็ว ต้องขออภัยด้วยท่านก็วนซ้ำกลับมาฟังอีกครั้งแล้วกันนะครับ ฟังแล้วผมเชื่อว่าท่านแจ่มแจ้งเลยท่านจะไม่ไป ถามไม่ไปฟังรายการไหนอีกแล้วว่ามันพูดอะไรเพราะมันพูดมา ไม่ได้ตรงหรอกผมพูดได้เลยไม่มีใครอธิบายได้แจ่มแจ้งอย่างนี้ว่ารัฐบาลในโลกนี้มีแค่สามประเภทนี้เท่านั้น ส่วนในรัฐบาลแห่งชาตินะ ไอ้นี่มันคือแห่งอะไรก็แล้วแต่นะที่ผมบอกรัฐบาลแห่งชาติไม่มีจริงรัฐบาล พระราชทานก็ไม่มีจริงในโลกใบนี้ไม่มีฮะรัฐบาลแห่งชาติคืออะไร รัฐบาลแห่งชาติมันก็คือนี่แหละไอ้นี่แหละคือรัฐ โฟกัสชัดน้อย ไอ้นี่คือรัฐบาลแห่งชาติในรูปแบบของรัฐบาลเฉพาะกาลไอ้นี่คือรัฐบาลแห่งชาติในรูปแบบของรัฐบาล เลือกตั้งปกติไอ้นี่คือรัฐบาลแห่งชาติในรูปแบบของรัฐบาลรักษาการทั้งสามอันนี้คือรัฐบาลแห่งชาติเพราะคุณทำเพื่อชาติ คุณรักษาธำรงชาติอยู่ไม่ให้มัน คือมันเดินยังมีชีวิตอยู่ผมพูดง่ายนี่คือรัฐบาลแห่งชาติ นะครับ ที่บอกว่าไม่มีจริงก็คือมันจะเกิดอีกตัวหนึ่งไม่ได้เป็นอยู่ๆเป็นรัฐบาลแห่งชาติมามาจากที่ไหนไม่รู้มาอีกตัวหนึ่งไม่มีในระบบไม่มีคุณจะมาเดินได้ยังไงในระบบเขามีอยู่อย่างนี้เนี่ย นะเขาโยกเขามีเกียร์โยกสองอันนั่นเองอ่ะเขาโยกไปใช้รัฐเฉพาะการก็โยกมารักษาการมันไม่มีคันเกียร์ให้โยกไปแห่งชาติมีที่ไหนไอ้นี่เป็นความเข้าใจผิดความมั่วใครพูดขอบอกกันรู้เลยมั่วไม่รู้เรื่องนะพวก นะไม่อยากจะพูดเลย คนแรงงานพูดอย่างนี้ เออ เอา ตกลงเข้าใจแจ่มแจ้งอย่างแนวรัฐบาลแห่งชาติไม่มีนะฮะ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวจริงไงในโลกใบนี้ไม่มี ไอ้แห่งชาติมันคือแห่งชาติในรูปของเฉพาะการในรูปของรักษาการในรูปของปกติเออส่วนรัฐบาลพระราชทานนั้น ไม่ต้องมีไม่มีเหมือนกันไม่มีทำไมจึงไม่มีก็คุณจะมีทำไม ในเมื่อคุณมีสามดุลแล้วคุณจะมีทำไมรัฐบาลพระราชทานถ้าคุณมีรัฐบาลพระราชทานมาจากพระมหากษัตริย์นะนั่นคือการทำลายระบบกษัตริย์โดยโดยคนที่รักกษัตริย์ไม่รู้ คนที่รักระบอบกษัตริย์ปากพูดระบอบกษัตริย์แต่ไม่รู้เรื่องนะฮะ จะไปเอารัฐบาลรักษาการเนี่ยเขาเรียกว่าไปทำลายสถาบันกษัตริย์โดยไม่รู้เรื่องถ้าคุณเอาถ้าคุณให้รัฐให้พระมหากษัตริย์มาออกเป็นรัฐบาลราชการ นั่นแล้ว นั่นคือสถาบันกษัตริย์จะหายไปประเทศที่ที่รัฐบาลหายไปคือกษัตริย์ที่มายุ่งการเมืองนั่นเองลงมายุ่งเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละครับนี่ท่าน กำลังจะดึงลงมาโดยไม่รู้ตัวไม่เข้าใจหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องไปดึงไม่จำเป็นต้องใช้เพราะอะไรเพราะท่านมีสามดุลอยู่แล้วเขาให้อยู่แล้วตรงนี้เต็มที่สามดุลนี่มันโอ้โหไม่ต้องไปพึ่งพากษัตริย์ คุณมีเต็มที่อยู่แล้วตรงนี้ไม่มีใครเบรกใครหยุดได้อำนาจเต็มที่สามดุลเนี่ยคุณก็สั่งไปสิมันจึงเกิดสิ่งใหม่นี่ไง ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพากษัตริย์เข้าใจยังแจ่มแจ้งไหมเคลียร์ไหมหวังว่าคงเคลียร์แล้วนะต่อไปคงไม่ได้ยินคำว่ารัฐบาลจากพระราชทานแล้วก็รัฐบาลแห่งชาติไม่มีนะครับไม่มีในระบบไม่มีเกียร์ให้โยกไปโยกไปไหนเกียร์มันมีแค่บนกับล่างนี่เองอะ ตกลงเข้าใจแจ่มแจ้งกันยังแจ้งนะ <laughs> เอาละ